เรื่องนี้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของแต่ละเจ้าอะไรเงี้ย ทีเนี้ย เอ่อเหมือนแอดมินปาก็เลย บอกพี่เก่ง ส่งซิก ว่าตัวนี้แหละพี่เก่งน่าเอาไปเติมเพราะมันเร็วมันคมเพราะแอดมินปาจะเห็นอยู่ในในในเรื่องของการฟิตซ้อมอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลย อ่าก็พูดคุยกับพี่เก่งแล้วพี่เก่งก็เลย ดีลกับอ่าแอดมินปาว่าเขาอยากได้ตัวนี้แหละ
อืม
เพื่อไปแต่งเติม
แต่ แต่เอ่อเห็นความเหมาะสม
ครับ
แต่มันต้องไปได้ในในเชิงของการพัฒนา
ใช่
ชั้นลูกของเจ้าโจ๊กเกอร์ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะอืมพอเห็นปุ๊บชอบยังไงครับ
ครับ
ขึ้นหนึ่งแล้วสวยเลยถูกใจเลยก็แอดมินบอกว่า ลูกพี่เขาให้
ครับอ่า
ผมก็ดีใจเลย
ครับผม
<laughs> ก็เลยตกลงตกตกลงเอาเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ
อืม ครับผมตอนที่อยากได้นะรู้ไหมครับพ่อมันเป็นอะไรแม่เป็นอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
เริ่มแรกคือไม่รู้ผมก็ปรึกษากับแอดมินว่าแอดมินเนี่ยตอนเนี้ยแนวทางคือมันมันชนกันหมดแล้ว
อืมอืม
อืมแอดมินก็ว่าเนี่ยผมมีตรงเนี้ยแนะนำแต่เดี๋ยวผมต้องถามลูกพี่ก่อนว่าลูกพี่เห็นด้วยหรือเปล่าให้ไม่ให้อะไรประมาณนั้นผมก็เลย
ครับผม
ให้แอดมินเป็นธุระให้
อืม
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาครับ
เป็นที่มาแล้วครับ
ครับ
พ่อเป็นไรแม่เป็นไรครับอ่ะเสียเจบ้างดีกว่าวันนี้ หรือว่าจะให้ทางอาจารย์ไก่
ให้พี่เก่งเลยอ่ะแต่คนตั้งชื่ออ่ะ
อ่ะอันนี้ดีกว่า
อ่า
เออ
อืม
คนตั้งชื่อ
เจ้า
ให้จบเลย
เจ้าปลาทองเป็นลูกชายสาตีระเบิดครับ
เจ้าสาตีระเบิด
บวกแสนพายุ
อื
ครับ
มครับผมนี่อันนี้แบบเลือดแบบเข้มข้นเลยเนาะ
ครับ
หัวหัวเลยเนาะ
มันมันเป็นพันเออมันเป็นพันธุกรรมของหัวหัวแล้วก็เป็นไก่เตะทั้งคู่
อืม
มาเข้ากัน
ครับผม
ใช่ครับผม
มันเป็นไก่ไก่เตะที่ที่กินขางได้นะตัวเนี้ยก็เลยเอาให้เอาไปเติมกับชุด
อ่าใช่
อืม
แรกครับ
อืมทำทำไมตั้งชื่อนี้ล่ะ ปลา
ทอง
ผม
ปลาทองเนี่ยทำไมไม่เป็นปลาระเบิด
เอา คือผมขออนุญาตแอดมินด้วย
อืม
แอดมินเป็นธุระให้
ครับผมอ๋อ
มัน
ก็เลย
เป็นที่มา
อ๋อปลาทอง
เป็นปลาก่อนแหละ
อ่า
อืมแล้วโอเคสีสันก็ออกแบบ
ทั้ง
ออก
ใช่ใช่
ทอง
ทองทองก็เป็นปลาทองอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
และแอดมินปลามันก็ขาวด้วย
เออ
ว่าเป็นปลาทองเออมีที่มาที่ไปดิอืมเออเออครับผม
มันมีที่มาแบบนี้ครับ ผมก็ขออนุญาตเขานะ
อืมอืมเขาบอกอืม
เออ
ที่มาที่ไปแบบหักมุมอะ
มุมมุมแล้วก็นี้ ปลาทองตัวเดียว มีตามมาด้วยคือแม่พันธุ์
ใช่ครับ
ฮะโอเคช่วงระยะเวลาเนี่ยตอนที่เอาไปต่อยอดนะครับผลตอบรับเป็นไงบ้างปลาทอง
ดีมากครับ
อืม เข้ากับลูกสาวโจ๊กเกอร์นะ
ตอนนี้ ใช่ครับแล้วก็สายหลักๆที่ผมมีก็คือไม่มีลูกไก่อ่ะพี่น้อย
อืม
อืม
ไม่มีลูกขาย
ผมบอกว่าไม่พอขายพี่
คือ เออ
เออ
ไม่พอขายอะครับ
ลูกลูกโตไม่ทันขายอืม
ใช่ครับพี่
ครับผมแล้วก็ อ่าส่วนลูกค้าก็แบบ จองเข้ามาเรื่อยๆอืม
จองเข้ามาเรื่อยๆส่วนมากจะเป็นค่อนข้างจะเป็นขาประจำซะมากกว่าครับ
ครับผม ส่วนที่มีบางทีก็มีตำตำหนิเราก็ไม่แบกเราก็ไม่แบกเนาะ
ใช่ครับคือเราก็ไม่ได้แบ่งออกไป
อืมครับผม ตามมาด้วยคราวนี้มีนำเข้าเรื่องของแม่พันธุ์เข้ามาอีก
ใช่ครับ
นะ เป็นแม่สายอะไรครับ
แดงโลหิตครับ
เป็นลูกสาวเจ้า
แดงโลหิตบวกดูอสูร
แดงโลหิต โอ้โห ชุดนี้นี่ท็อปเลยนะ
ใช่ครับ
ดวงใจของทางเจเจนะ
ใช่ครับ
ครับผมเมื่อกี้คุยกันนอกรอบบอกว่าปึ๊บเฮ้ยพวกกันอะไรกันนี่มีลดมีลดลดลงลดราคาไหม
อืม
เจ๊เก่งบอกไง
ผมบอกว่าไม่ครับ
บอกงี้
คือบางทีการสนิทกันเราควรรักษาระยะห่างให้กันและกัน เขาตั้งเกณฑ์มาตรงนี้เรารับได้ไหมเรารับได้คือจบครับไม่จำเป็นต้องมาแบบ ขอลดหน่อยนะไม่ดีกว่าครับคำว่าพวกพี่น้องผมจะไม่เอาความสนิทมาใช้กันตรงนี้ครับ
อืม อืมครับผมคุณอยากเป็นมิตรสหายชั้น วี ไอ พี คุณต้องจ่ายเยอะครับ
ใช่ครับ
อืมอ่าโอเคปุ๊บก็ด้วยมูลค่าตามราคาเลทของเขาเนาะ
ใช่ครับ
ห้าหมื่นบาท
ใช่ครับ
ห้าหมื่นบาทโอ้โหมาปุ๊บ ตัวนี้ตัวแม่ไก่มีมีตั้งชื่อไหม
ไม่ได้ตั้งครับ
ไม่ได้ตั้งนะอ่ะเป็นลูกเจ้า
ครับผม
อ่า
ผมจะเรียกเป็นเบอร์ปีกมากกว่าครับ
เอาเป็นเรียกเป็นเบอร์เบอร์ปีกเลยครับผมตัวนี้จะมาเข้ากับอะไรครับปลาทองหรือว่าจะย้อนกลับไปที่
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ผมเข้าทั้งปลาทองและโจ๊กเกอร์ครับ
ได้ได้ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
พอได้ทั้งคู่เสร็จชั้นลูกมานี่มันก็จะเป็นอีกอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อื
ผมจะทำแยกกัน
ม อุ้ยนี่ก็ต้องมีพ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้าไปอีกเด็ก
มีครับต้องมีครับ
เพราะมันต้องเป็นสาย